ย่าย่ามาแล้วจ้า
มะเขือยาวผักที่มีไฟเบอร์สูงกำลังออกดอก บางต้นก็กำลังออกผลอ่อนค่ะ ถั่วพูก็เป็นพืชล้มลุกอีกชนิดหนึ่ง ดอกสีขาวอมม่วงกำลังบาน บางต้นก็มีฝักแล้วค่ะ ชบาที่อยู่ในกระถาง เป็นไม้ดอกที่บานตลอดทั้งปี สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่ามีสูตรลับป้องกันแมลงและหนอนกินใบมาฝากค่ะ แมลงและหนอนชอบมากินยอดอ่อนของต้นไม้นะคะ ทำให้ยอดอ่อนเสียหาย สูตรนี้ใช้ป้องกันแมลงและหนอนก่อนจะมากินใบนะคะ โดยใช้เครื่องดื่มชูกำลัง ในเครื่องดื่มนี้จะบำรุงต้นไม้ด้วยนะคะ มีวิตามินอยู่มากมายค่ะ ใส่ลงไป ครึ่งฝา ผสมกับน้ำ ห้า ลิตร เติมน้ำยาล้างจานลงไป หนึ่งถึงสอง หยดเพื่อเป็นสารจับใบ คนส่วนผสมให้เข้ากัน นำไปใส่ป๊อกกี้ ไปฉีดพ่นต้นไม้ ฉีดต้นไม้ตอนที่เขากำลังจะออกดอก หรือกำลังผลิยอดยอดอ่อนนะคะ ฉีดทั้งหน้าใบและหลังใบ สารจับใบนี้จะไปจับที่ใบไม้ของเรานะคะ ทำให้แมลงและหนอนไม่สามารถมากัดกินใบไม้ของเราได้ ฉีดทุกต้นนะคะ ที่กำลังจะมียอดอ่อน หรือกำลังจะมีดอกอ่อนๆ นี่ต้นแตงกวาค่ะ นี่ต้นผักบุ้งค่ะ ปลูกจากเมล็ด กำลังจะผลิยอดยอดอ่อน ปลูกอยู่ใต้ซุ้มแตงกวาค่ะ เพราะแตงกวาเขายังไม่มีลูก ใบเขายังไม่เยอะ ก็ปลูกผักบุ้งไปพลางๆก่อนได้ค่ะ ผักบุ้งนี้แมลงและหนอนก็จะมาชอบกัดกินใบนะคะ เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนค่ะ มะเขือยาวค่ะ ฉีดทั้งใบทั้งดอกทั้งผลนะคะ ต้นถั่วพูก็เหมือนกันค่ะ กำลังออกฝักอ่อนอย่างนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษค่ะ ฉีดเลยค่ะ ดอกอ่อนก็บางทีจะมีแมลงมากัดกินน้ำเลี้ยงที่ดอกอ่อนนะคะ ทำให้ดอกอ่อนเสียหาย เราก็จะไม่ได้ฝักถั่วพูค่ะ ผักดอกกระชอนยังไม่เจอหนอนนะคะ ก็ฉีดป้องกันไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนอนโดนไล่มาจากที่อื่นก็อาจจะมาพักอยู่ที่นี่ เราก็ป้องกันไว้ก่อนค่ะ ต้นพริกนี้ก็ยังไม่เจอหนอนนะคะ ที่แหว่งๆนั้นคือมีนกมาจิกกินค่ะ นกมากินนี้ไม่เป็นไรค่ะ ให้เขากินบ้าง เราก็ฉีดป้องกันหนอนไว้ก่อนนะคะ โดยใช้เครื่องดื่มชูกำลังกับน้ำยาล้างจานซึ่งมีสารจับใบค่ะ พริกเราจะได้สวยงามตลอด ดอกชบาอยู่ในกระถางแต่บางครั้งจะมีหนอนมากินดอกอ่อนนะคะ ต้องตัดทิ้งไป พอเริ่มมีดอกอ่อนใหม่ ก็ต้องฉีดสารจับใบกับเครื่องดื่มชูกำลังป้องกันไว้แล้วค่ะ เพราะเคยโดนหนอนทำลายบ่อย ดอกพุดซ้อนนี้ก็เหมือนกันนะคะ หนอนและแมลงชอบมากินดอกอ่อนๆของเขานะคะ เวลาดอกอ่อนโดนกินนะคะ ก็จะบานออกมาเป็นดอกที่แหว่งๆไม่สวยงาม เพราะฉะนั้นเวลามีดอกอ่อนออกมาเราก็ต้องฉีดสารป้องกันไว้ก่อนนะคะ พุดซ้อนเวลาบานกลิ่นจะหอมมากนะคะ ตอนเช้ามืดแล้วก็ช่วงเย็นตลอดทั้งคืนเลยค่ะ ดอกของเขาตัดไปใส่แจกัน หรือเอาไปไว้บูชาพระก็ได้ค่ะ ถ้าเจอยอดไหนที่โดนหนอนหรือแมลงกินใบไปแล้ว ให้เด็ดทิ้งเลยค่ะ นี่คือต้นเงินเต็มบ้านที่โดนหนอนกินใบนะคะ ให้ตัดใบที่โดนทำลายทิ้งนะคะ แล้วก็ดูแลใบที่เหลือ โดยการฉีดพ่นป้องกันแมลงและหนอนทันทีค่ะ เพราะถ้าเขากินใบหนึ่งได้ ไม่คืนใดหนึ่งคืนหนึ่งเขาก็จะมากินใบที่เหลือได้ค่ะ เราต้องฉีดพ่นไว้ก่อน เอาส่วนที่เหลือนะคะ ส่วนที่กินไปแล้วไม่เป็นไรค่ะพวกพืชผักกะเพราโหระพาก็เหมือนกันนะคะ จะมีหนอนบางชนิดชอบมากินยอดอ่อน ต้องป้องกันไว้ก่อนค่ะ เพราะเรามักจะทำใช้ยอดผักนี้นะคะ มาปรุงอาหาร ถ้าหนอนกินหมดแล้ว แล้วเราจะกินอะไรล่ะคะไม้ใบจะพวกพลูด่าง บางครั้งก็จะมีหนอนตัวสีเขียวๆนะคะ สีเดียวกับใบไม้เลยค่ะ มาแอบกินใบและซุกซ่อนอยู่ เราก็ต้องฉีดป้องกันไว้ด้วยเหมือนกันค่ะ การทำเกษตรอินทรีย์โดยไม่ใช้สารเคมี เราก็ต้องหาวิธีป้องกันโดยวิธีธรรมชาตินะคะใช้เครื่องดื่มชูกำลังและผสมกับน้ำยาล้างจาน สองสาม หยด ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้เราป้องกันแมลงและหนอนได้ค่ะ หากดูแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ย่าย่าด้วยนะคะ ย่าย่าขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย